ท่านผู้ชมมีเรื่องให้จับตาอีกแล้วนะครับ จับตาดูตลาดเงินตลาดทุนในค่ำคืนนี้ดี เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาปรากฏว่าสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับเขารายงานว่าทรัมป์ ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบนเครื่องบิน Air Force One นะ บอกสั้นๆว่าเขาได้ตัดสินใจแล้วในการเลือกผู้ว่าการเฟดหรือว่าผู้ว่าการธนาคารกลางของสหรัฐคนใหม่ ซึ่งทรัมป์บอกว่าเขามั่นใจเขาก็คาดหวังว่าผู้ว่าการคนใหม่นั้นเนี่ยจะตอบสนองตามความต้องการในการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเขา ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตลอด 1 ปีที่ผ่านมาโอ้โหทรัมป์ซัดเจอโรมพาเวลซัดจนไม่รู้จะเละยังไงแล้วพาเวลไม่เคยตอบโต้เลยนะ เจอโรมพาเวลประธานเฟดของปัจจุบันเนี่ยทรัมป์ก็ตั้งเองกับมือ <laughs> นะครับ จะพ้นจากตำแหน่งคือเดือนพฤษภาคมปีหน้า ที่เห็นเนี่ยคือตัวเต็งครับ ทั้งสื่อทั้งนักวิเคราะห์ทั้งตลาด สหรัฐนั้นคาดการณ์ว่า เควิน แฮสเซตนะครับ เป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจคนสำคัญของทรัมป์ นะครับแล้วเป็นอดีตเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านเศรษฐศาสตร์ เคยทำงานอยู่ใน ธนาคารกลางของสหรัฐมาแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นที่ปรึกษา ด้านเศรษฐกิจของทรัมป์แล้วก็ แฮสเซตยังเป็นผู้อำนวยการสภา เศรษฐกิจแห่งชาติ NEC ของสหรัฐด้วยนะครับ ก็ประสบการณ์ข้นคลักนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตลาดคาดการณ์ว่ากว่า 70-71% ละที่น่าจะเป็นเควิน แฮสเซต นะครับ ทีนี้กระบวนการเนี่ย ตัวของล่าสุดเนี่ยรัฐมนตรีคลังสหรัฐมือขวาทรัมป์คือสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังบอกว่าทรัมป์น่าจะมีการประกาศชื่อนะครับว่าที่ผู้ว่าการเฟดก่อนช่วงเทศกาลคริสต์มาส ช่วงปลายปี 2025 นี้นะครับ แต่กระบวนการยังไม่เสร็จสิ้นนะท่านผู้ชมเพราะว่า กระบวนการในการเสนอชื่อต้องผ่านความเห็นชอบจากสมาชิกวุฒิสภาหรือสภาสูงของสหรัฐ ต้องเข้าสภาก่อนนะครับ ประเด็นนี้ถือว่าเป็นปัจจัยในเชิงบวกเหมือนกันเพราะว่าไปดูตลาดพันธบัตรสหรัฐล่าสุดเนี่ยผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐ นะครับผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐ10 ปีเนี่ยลดลงเหลือ 4% ชั่วคราวเลยนะต่ำลงมาเลยนะครับก็พูดง่ายๆมันสะท้อนว่าตลาดตอบรับในเชิงบวกนะการลงทุนต่างๆแล้วตลาดก็เชื่อมั่นว่าถ้าเกิดเป็นเควิน แฮสเซตจริงๆเนี่ยโอกาสในการจะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในช่วงปีหน้ามันก็มีเพิ่มสูงมากขึ้น นะครับดังนั้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมจับตาดูนะว่ามันจะส่งผลต่อทิศทาง ตลาด หุ้นสหรัฐในค่ำคืนนี้อย่างไรรวมถึงตลาดเงินตลาดทุนทองคำด้วยต่างๆจับตาดูครับ